ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ผมใช้งานเป็นประจำเลยนะ เพราะว่าช่วงนี้มีงานติดตั้งบ่อยนะครับ หลาย ๆ ท่านก็สอบถามเข้ามาว่าตัวนี้มันคือตัวอะไรนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแม่แรงมือกดของ Dewalt นะครับ ซึ่งสามารถช่วยในงานติดตั้งได้หลากหลายมากเลย เพราะว่าตัวนี้สามารถยกน้ำหนักได้เยอะนะครับ รวมถึงปรับระดับในงานติดตั้งเนี่ยได้ดีเลยครับ เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการใช้งานเบื้องต้นสำหรับอุปกรณ์ชิ้นนี้กันนะครับ ว่ามีวิธีการใช้งานเบื้องต้นเป็นอย่างไรนะครับ แม่แรงมือกดของ Dewalt นะครับ ตัวนี้นะสามารถยกน้ำหนักเนี่ยได้ถึง 154 กิโลกรัมเลยนะครับ ต่อ 1 ตัวนะครับ การใช้งานก็ไม่ยากนะ เพียงแค่เรากดนะครับใช้มือกดแบบนี้ ตัวเขาเนี่ยก็จะดันขึ้นไปนะครับ ซึ่งสามารถยกได้สูงสุดประมาณ 24 เซนนะครับจากพื้นนะ แล้วตัวนี้นะครับเขาจะมีตัว ที่สามารถปรับนะครับ ให้ตัว lifter นะครับของเราเนี่ยลงมาได้นะครับ ซึ่งเราสามารถปรับละเอียดได้นะ กดทีละน้อยก็ได้นะครับ ค่อยๆ ปรับเพื่อให้มันระดับได้ใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะ เราไม่จำเป็นต้องกดทีเดียว เราค่อยๆ กดขึ้นๆแบบนี้เพื่อปรับละเอียด แบบนี้ก็ได้ ส่วนตัวสีดำด้านบนเนี่ยเราสามารถใช้กดเพื่อขยับนะครับ ตัวนี้ขึ้นลงได้แบบอิสระเลยนะครับ ขึ้นลงได้แบบนี้เลยนะครับผมการใช้งานก็จะประมาณนี้ วัสดุเนี่ยทำมาดูแข็งแรงทนทานนะครับ ตัวฐานเนี่ยมีความบางที่สามารถสอดเข้าไปด้านใต้ที่มีพื้นที่แคบๆได้นะครับ ส่วนเรื่องของราคาตัวนี้จะตกสักประมาณ 2,000 กว่าๆต่อชิ้นนะครับ ก็ลองดูเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับในการใช้งานได้เลยครับ